โอ้ยบ่อยากอยู่หรอกประเทศไทยบ่อยากได้สัญชาติไทยแล้วเปลี่ยนสัญชาติใหม่ประเทศอื่นดีคักดีแน่ได้สัญชาติอื่นแล้วพออยากเอาพาสปอร์ตนี่ถิ่มลงโถส้วมกดชักโครกว้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ปา ketty จากช่อง ketty บักตู้หลงคอกมีเวลามาเว้ากับพี่น้องหลังจากที่ย่างเฮ็ดงานเมื่อยแอ้แล ล้าลอยแฮงเบิดพี่น้องเอ้ย อันมาพบพ้อกันมื้อนี้มีแนวมาเว้าสู่ฟัง ป้า ketty มาอยู่ ต่างประเทศบ่มาอยู่เกาะโรโดสประเทศกรีซซึ่งเป็นเกาะที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมีประเทศต่างๆมาเที่ยวเยอะแยะมากหน้าหลายตาหลายประเทศวันเถาะเพราะนั้นก็ได้พ้อคนหลายประเทศ สิ่งหนึ่งที่ป้าสังเกต สังเกตเห็นเด้อก็คือ เฮาเป็นคนไทยแม่นบ่ มาอยู่ต่างประเทศว่าสิมาเฮ็ดงานทำมาหากินเหมาะๆแมะๆความจริงมันก็ต้องเป็นจั่งซั้นล่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เฮาได้รับ ได้ทำหน้าที่โดยที่เราบ่รู้ตัวก็คือเฮาแบกหน้าตาของประเทศมานำพี่น้อง คันเฮาเฮ็ดชั่วนี่ ชั่วเบิดประเทศซั้นเฮ็ดดีเสมอตัว ชั่วชั่วทั้งประเทศพี่น้องเอ้ย คนมาอยู่ต่างประเทศคือมาสู้ชีวิตเด้ส่วนใหญ่ส่วนซุมที่เพิ่นไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศอย่างเช่นนักกีฬาหรือว่าคนที่เพิ่นไปเฮ็ดชื่อเสียงมันมันก็เพิ่นได้รับหน้าที่นั้นอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะแต่ว่าเฮานี่ ผู้ได้ชื่อว่าเป็นคนไทยแล้วมาอยู่ต่างประเทศ เฮาได้รับหน้าที่โดยบ่รู้ตัว บัดทีนี้ มีเรื่องเล่าว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนสวีเดนเว้าให้ฟัง ก็สิว่าจั่งซั้นติ อันเธอเธอเป็นคนไทยบ่พอเห็นเฮาว่าเฮาเป็นคนไทยก็อยากเว้าให้เราฟังเนี่ยมีผู้หญิงคนไทยน่ะ ไปอั่นแต่งงานกับคนสวีเดนบัดทีนี้อั่น พอแต่งงานกันแล้วบัดทีนี้อั่นลูกก็อยู่กับยายบัดนี้เขาก็เฮ็ดเรื่องเอาลูกไปนำพอเฮ็ดเรื่องเอาลูกไปอยู่นำแล้วแล้วปรากฏว่า อั่นผู้หญิงอะเลิกกับผัว เขาก็เว้ารายละเอียดหลายอย่าง ลึกลงไปกว่านั้นอีก ประมาณว่าบ่ดีล่ะ แต่ว่าละไว้ก่อน พอเลิกกันกับผัวแล้วปุ๊บ คนผู้หญิงคนไทยคนนี้ก็เลย ไปไสก็บ่รู้กลับเมืองไทยหรือไปไสบ่แต่ว่าเลาเดินเรื่องให้ลูกมาอยู่นำแล้วแล้วเลาเลย ต้องเอาลูกไว้สวีเดน ลูกเลากำลังใหญ่ กำลังอายุสิบหกปีประมาณนี้ล่ะบัดทีนี้ มันก็เสียใจว่าแต่กี้อยู่นำยายก็ดีแล้วเอามาเฮ็ดหยังพอเอามาแล้วอั่นมาถิ่มอีกซ้ำสองก็เลยเสียใจบัดทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่ง คล้ายๆกับว่าเป็นหน่วยงานน่ะเขาไปดูแล ก็เลยไปคุยกับเด็กน้อยคนนี้ว่าเธอสิเอาจั่งใด จะกลับไปหายายคือเก่าหรือว่าสิอยู่นี่ พอดีเด็กน้อยคนนี้มันใหญ่เติบเจริญเติบโตมาอยู่ในพอสมควรภาษาก็ได้แล้วเริ่มได้แล้วเขาก็เลยว่า เขาสามารถรับเลี้ยงได้ว่าซั่นเถาะ เราก็เลยว่าฉันบ่กลับไปอีกแล้วล่ะฉันสิอยู่นี่ล่ะ ผู้หญิงคนนี้เพิ่นก็เลยรับอนุเคราะห์ ดูแลแล้วก็ take care ด้านจิตใจ เด็กน้อยคนนี้ไห้ซุมื้อซุมื้อเลาว่าแรกแรกไห้ซุมื้อซุมื้อบัดนี้เลาก็เลยค่อยค่อยอุปถัมภ์ค้ำชูมา ก็เลยมันก็เลยดีขึ้นคือจั่งว่ามันฮึดขึ้นว่า สิอยู่ให้ได้แล้วก็ สิเรียนหนังสือสิ สิสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ต่อไปนี้ บ่บ่สนใจแม่แล้วว่าซั้น อันเราฟังเรื่องราวนี่เพิ่นก็เว้าคล้ายคล้ายว่าป๊าดเป็นผู้หญิงไทยคือใจร้ายแท้คือถิ้มลูกได้ ใจป๊าบบัดหนึ่งใจแป้วพี่น้อง ก็เลยว่าอืม นอกจากเราสิมาทำมาหากินแล้วเราต้องแบกหน้าตาประเทศไทยนำความจริงมันก็บ่แม่นธุระความจริงมันก็บ่แม่นธุระหรอกแต่ว่ามันก็รู้สึกได้เพราะว่า คุณเกิดในแผ่นดินไทยเป็นสัญชาติ เป็นสัญชาติไทย ไปอยู่ไสก็ถิ้มบ่ได้ อันนี้คือกรณีหนึ่ง บัดนี้มีอีกกรณีหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวมา เราก็ย่างถามเทิงคนไทยคนจีนนั่งถามนวลค่ะบัดนี้พอเรารู้ว่าโอ้เป็นคนไทยเหรออุ๊ยฉันรู้จักคนไทยเว้าเลาก็ดีใจอุ๊ยตายแล้วพ่อใหญ่นี่รู้จักคนไทยอยากเว้านำ อั่นคนไทยพูดเสียงรอเรือไม่ได้ว่าซั้นว่า เอ้าข้อยว่าสิเว้านำเจ้าดีๆอยู่เจ้ามาใส่ว่าคนไทยเว้ารอเรือบ่ได้อีกจักสิเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นเถาะเว้าเว้ากับพ่อใหญ่นี่เว้าไปเว้ามาเลาว่าคนไทยเว้ารอเรือบ่ได้ว่าซั้น ก็เลยว่า เฮ้ยต้องเล่นใหญ่เลยเล่นใหญ่เลยเล่นใหญ่ใส่เลาเลยเธอรู้บ่ ที่จริงอะคนไทยเว้าเสียงรอเรือได้เดะแต่ว่า บ่อยากเว้าว่าซั้น โอ้เว้าอยู่นี่คนย่างกายดู๋ต้องตัดคลิปดู๋ อัน ก็เลยบอกว่า ที่จริงคนไทยน่ะ เว้า เว้ารอเรือได้อยู่แต่ว่าบ่อยากเว้า อืมประเทศไทยนี่เป็นประเทศเดียวในโลกเลยที่เว้าภาษาเจ้าของบ่ถูกต้อง พู้นแหล้วตีใหญ่ใส่เลาเลย เลาว่าเอ้าอีหลีติเออเธอเว้าได้บ่เว้าได้ล่ะเนาะ บัดนี้ก็เลยเว้าใส่เลา ผมรักคุณ เอ้าไม่ใช่ผมรักคุณเหรอ เอ่อ ที่จริงถ้าจะพูดให้ถูกก็ผมรักคุณแต่ถ้าพูด ให้มันปกติก็ผมรักคุณ เอ่อเฮ็ดให้ฝรั่งสับสนนะ บัดนี้เลยคิดพ้ออาจารย์อดัมเลาว่า โอ้ผมเพิ่งเข้าใจภาษาไทยอ่ะ เวลาเขียนเวลาอ่านมันต้องอ่านรอเรือมันต้องพูดชัดเจนแต่พอมันเป็นภาษาเล่นๆไม่ต้องพูดรอไม่ต้องพูดเสียงรอเรือก็ได้ ก็เลยว่าเออแม่นความเลา ก็เลยถามว่าอาชีพใด ที่สามารถที่เว้าภาษาไทยถูกต้องเป๊ะ ก็สิมีนักข่าวก็สิมีครูภาษาไทย แม่นบ่สำหรับเฮานี่เฮาบ่เป๊ะเดะ เฮาเว้าขนาดเว้ากับลูกนี่ลูกยัง แม่ตกลงรักหรือรัก พอภาษาอื่นประเทศอื่นซีเรียสเบิดรอเรือลอลิงเป๊ะเบิดยกเว้นภาษาเฮานี่ล่ะที่มันบ่บ่ซีเรียส เลยบอกว่าเราไม่แคร์ เรามีรอเรือแต่เราไม่แคร์เราไม่พูด ซะแล้วล่ะ บัดทีนี้ก็ยอมรับอยู่เดะว่าเจ้าของก็เว้าบ่ถูก ลูกว่า แม่ถ้าพูดผิดมันก็ต้องเขียนผิดสิตกลงมันเป็นอะไรกันแน่ ก็เลยก็เลยบอกว่าอ่าถ้า ถ้าเกิดอ่านอ่านกับเขียนก็จำให้ได้ก็แล้วกันว่ามันมีรอเรือแต่เวลาเราพูดเนี่ยเราไม่ค่อยซีเรียสเราก็เลยพูดอย่างนี้ ส่วนใหญ่คนไทยจะไม่ค่อยซีเรียสไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ว่าซั่น พอย้อนมาเบิ่งเจ้าของมันก็แม่นน่ะบ่มีผู้ใด เฮาเขาก็เว้าภาษาไทยบ่ถูกอีหลีก็ยอมรับความเลาอีหลีว่าคนไทยไม่พูดรอเรือคนไทยพูดรอเรือไม่ได้ จริงๆเราพูดได้แต่เราไม่พูด ซั้นดอกว่า อันนี้ก็เลยว่าเออว่ะเขาเหมารวมอีหลีเว้ยว่าเป็นคนไทย บัดนี้ก็เลยว่า แต่ว่าเว้าภาษาอื่นนี่ต้องซีเรียสเดะต้องต้องรอเรือเป๊ะ พอมาพูดภาษาไทยมันชินเนาะ ชินกับการพูดไม่ถูกต้องเราก็เลย พูดไม่ถูกต้อง แต่เวลาอ่านเราก็อ่านให้มันถูกต้องซั้นดอกว่า เออนี่ก็นี่ก็เป็นหน้าตาประเทศไทยอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้น ตัวน้อยๆคือเฮาน่ะก็แบกหน้าตาน้อยๆประเทศไทยไว้คือกันพี่น้องเอ้ยพยายามสิเฮ็ดดีที่สุดเท่าที่ดีได้วันเถาะ อันมีคนมาเว้าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังทางหนึ่งก็ญ้องว่าไทยแลนด์นี่ดีจั่งซั้นดีจั่งซี้อีกฝั่งหนึ่งก็มาเห็นว่าไทยแลนด์น่ะบ่ดีจั่งซั้นบ่ดีจั่งซี้มันก็มีทุกหม้องทุกบ่อนแม่นบ่ล่ะ อันคนตัวน้อยๆจั่งเฮาก็ ก็เป็นส่วนหนึ่งของคนไทยก็เลยว่าโอ้แค่เฮามาทำมาหากินซื่อๆนี่มันก็บ่แม่นเนาะเฮาก็ เฮาแบก เฮาแบกหน้าตามานำเนาะว่ะ มีผู้ลางคนว่าโอ๊ยบ่อยากอยู่หรอกประเทศไทยบ่อยากได้สัญชาติไทยแล้วเปลี่ยนสัญชาติใหม่ประเทศอื่นดีคักดีแน่ได้สัญชาติอื่นแล้วพออยากเอาพาสปอร์ตนี่ ถิ่มลงโถส้วมกดชักโครกว้า อันนี้บ่แม่นคนแถวนี้เว้าดอกว่าได้ยินเขาคอมเมนต์ไว้ ก็เลยว่า แม้นสิเปลี่ยนไปใช้สัญชาติหยังก็ช่างพี่น้อง ได้ขึ้นชื่อว่าไทยเกิดเป็นคนไทยแล้วมันเปลี่ยนสัญชาติไป ก็ไทยคือเก่าความรู้สึกนึกคิดมันก็เปลี่ยนบ่ได้คือเก่าชาติกำเนิดมันเปลี่ยนบ่ได้ รู้สึกคือเก่าแม่นเขาว่าเจ้าของก็รู้สึกคือเก่าว่าแม่นเขาว่าคนไทยก็รู้สึกคือเก่าแม่นในพาสปอร์ตสิกลายเป็นประเทศหยังก็ช่างพี่น้อง นี่ล่ะคือความรู้สึกของคนไทยคือ ยังไงยังไงเราก็ รู้สึกถึงความเป็นไทยอยู่ดี โดยส่วนลึกว่าซั่นเถาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องมาเว้าสู่ฟัง มาเว้า อั่น ความรู้สึกนึกคิดให้ฟัง มาเว้าประสบการณ์ที่เราเคยได้ยินมาสู่ฟัง ป้า ketty ก็เฮ็ดคลิปมาก็บ่กล้าขอให้พี่น้องกด Subscribe กดไลก์กดแชร์เพราะว่า ย้านมันบ่ดีพอ แต่ถ้าผู้ใดมีเมตตาก็ขอบคุณหลายๆที่กด Subscribe กดไลก์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องทุกคน มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรง ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย